เฮาเฮ็ดไปเลยค่ะ ขยันขันแข็งไม่มีวันอดตาย เหมือนพวกเฮาเฮ็ดเรีล เฮ็ดวิดีโอในสตรีม เฮ็ดเป็นครีเอเตอร์นี่แหละค่ะ ว้าว จริงเหรอคะ จริงๆ เหรอคะ อยู่ในเมืองหรือเปล่า อยู่ในเมืองหรือเปล่า ตัวไปถึงตัวสุดท้ายไปไม่ทันนะคะ ทางนั้นก็ได้ทำคลอดหมู <laughs> เฮ็ดได้ทุกอย่าง ปีนี้ชาไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ ไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะคะ ไลฟ์นานมาแล้วนะคะ ไลฟ์มาตั้งหลายเดือนแล้วค่ะ คุณยายเป็นคนปลูกนะคะ ค่ะ อยู่บ้านคุณยาย คุณยายเป็นคนปลูกนะคะ ก็จะมีสวนเล็กๆ นะคะ สวนค่ะ ก็ปลูกก็ดูแล โอ้ย ดีใจ ดีใจค่ะ น้องเบน น้องเบนดีใจมากเลยค่ะ ไลฟ์ไปเมื่อกี้นี้ไม่มีใครชมเลย <laughs> ก็เลยต้องปิดใหม่นะคะ น้องเบนค่ะ ก็ตามที่ศึกษามานะคะ ว่างวงช้างนี่นะคะ หลังจากที่เราเริ่มปลูกนะคะ 5 ปีขึ้นไปนะคะ ก็ถึงจะออกดอก เที่ยวให้สนุกนะคะ การเดินทางไปไหนใกล้ๆ ขอให้มีแต่ความสุขแล้วก็ปลอดภัยนะคะ พี่นิชาก็ส่งกำลังใจให้กับ <laughs> ไปลุยกับเขานะคะ ลุยทุกอย่างค่ะ นิชาพาแต่ลุย อันไหนเป็นจังหวะ อันไหนทำได้ก็ไปทำ <laughs> เขาชินแล้วล่ะค่ะเนาะ ชินแล้ว <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ แวะมาทักทายกันหน่อย ทักทายหน่อยนะคะ นี่นะคะ ไป แต่พอกลับมาปุ๊บนี่ พอมาโพสต์ได้วันสองวัน เพื่อนๆ เก่าก็จะกลับมาเม้น กลับมาให้กำลังใจอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นใดนะคะ ผ่านไปผ่านมาค่ะ แวะมาทักทาย แวะมาทักทายกันหน่อยนะคะ แวะมาทักทายกับนิชานะคะ มาส่งกำลังใจนะคะ มาบอกว่า นี่พี่ทุเรียนขนาดใหญ่นะคะ แถบนี้ก็จะมีเล็กๆ ที่ปลูกแล้วก็ไม่ได้เพื่อจำหน่ายนะคะ ค่ะ <laughs> อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็ที่ศรีสะเกษอ่ะ บ้านพี่นิชานะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ได้เรื่อยๆ จ่อได้เป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่ว่าเวลามาไลฟ์สดเราค่อนข้างจะบ่เก่ง แล้วก็สู้หน้ากล้อง แล้วก็เว้าบ่ออกนะ เป็นโซนทางขุนหาญ กันทรลักษ์ แล้วก็อีกหลายพื้นที่นะคะ เพราะว่าแถบนั้นก็ปลูกได้ดี อำเภออื่นก็ปลูกได้ แต่อาจจะท่านใดแวะเวียนมาอย่าลืมมาทักทายนะคะ มาส่งกำลังใจให้หน่อยค่ะ <laughs> พอดี ต้องการเดินทางก็ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยทุกๆ คนนะคะ แล้วก็ขอให้เที่ยวให้สนุกเนาะ ขอให้ 5 ปีขึ้นไปนะคะ 5 ปีเขาจังสิมีดอก เริ่มมีดอก แต่ดอกสิใหญ่สิน้อยก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าคุณอาบอกว่าเคยคิดที่สิขยายเพลงนะคะ แต่ว่าถ้าบ่ได้ต้องการทำรายได้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของเรานะคะ เป็น เป็นเฟซของใครของมันร้อนแฮงค่ะ ร้อนแฮง อากาศร้อนจริงๆนะคะ บางวันนี่นะคะ ออกไปตากแดดนะคะ หน้าไหม้เลยค่ะ บอกว่าตอนกินทุเรียนภูเขาไฟน่ะนะคะ น้องเบนซ์มาเที่ยวแล้วก็ขนทุเรียนไปเยอะเลย พี่นิชายังจำได้อยู่ โอ้ย ยินงามงาม อ้วนสมบูรณ์ แล้วเจ้าของเขาก็ใจดีมาก เขาอนุญาตให้เราถ่ายนะคะ โอ้ย ใจดีแฮงค่ะ นี่นะคะ ก็ได้กินแต่แบบซื้อที่เขาเอามาขายนะคะ แต่ลุยสวนนี่ยังไม่ได้ไปเลยนะคะ ค่ะ มันจะบ่ค่อยเห็นนะคะ เป็นยังไงบ้าง วันหยุดสุดขีดกับหน้านะคะ แต่ว่าไม่เคยเห็นเลยค่ะ ไม่เคยเห็น แต่ว่าไม่รู้ ก็คือไม่เคยเห็นออกดอกเลย คุณนาบอกว่านานๆจะออกดอกทีนึง แล้วก็ออกน้อยๆ แต่ปีนี้ ศรีสะเกษเราไม่แห้งแล้งนะคะปลูกผักปลูกอะไรได้แบบนี้นะคะ เวลามีเรีลลง เวลามีโพสต์ลง ทุกคนก็มาทักทายกัน มาให้กำลังใจกันนะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลย ก็จะเป็นขุนหาญกันทรลักษ์นะคะ แถวนั้นนะคะ ก็จะเป็นขึ้นชื่อเลยในทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนภูเขาไฟ เพราะว่าเขามีดินภูเขาไฟ เขาก็จะอร่อยของเขาจริงๆ 2 เมตรนะคะ แล้วก็มีดอกที่เป็นดอกของกล้วยไม้เพชรหึงนี่นะคะ หรืองวงช้างนี่นะคะ ตามที่บอกให้ฟังว่าดอกหอมแฮงค่ะ ขาวเต็มต้นแล้วก็หอมแฮง ไผที่เคยไปเที่ยวไร่กาแฟ และเขาชินแล้วล่ะค่ะเนาะ ชินแล้ว <laughs> ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะคะ แวะมาทักทายกันหน่อย ทักทายหน่อยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ วันนี้กะอยู่บ้านมีไวไฟนะคะ มีไวไฟก็สิพยายามไลฟ์นะคะ ช่วงนี้ก็สิพยายามไลฟ์เป็นหลักนะคะ เพราะว่าก็เคยเห็นเนาะค่ะ ดอกกาแฟหอมมากจริงๆนะคะ หอม หอมสีขาวหอมนะคะ ตอนนั้นบ่ทันได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นบ่ได้มีการอันนี้เลยนะคะ นิชาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยว่า คือว่าอันใดผิดอันใดถูก กฎชุมชนไปเบิ่งหม่องใดอะไรยังไง ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองจากการที่โดนนะคะ ตั้งแต่เรื่องแต่ก่อนเฮาเป็นครีเอเตอร์ เฮาต้องสู้ขาดใจนะคะ เฮาอย่าท้อแท้ อย่าสิ้นหวังนะคะ เฮาต้องสู้ค่ะ สู้ๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เฮาเห็นเนาะค่ะ ดอกกาแฟหอมมากจริงๆนะคะ หอม หอมสีขาวหอมนะคะ ตอนนั้นบ่ทันได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าตอนนั้นบ่ได้มีการอันนี้โพสต์ของเฮาลงไป อันนี้ไปฝากเพื่อนฝากอีหยังไว้นะคะ แต่เขามาแล้วเฮาก็ต้องกลับเนี่ยนะคะ เพราะว่าหนึ่งมันเป็นน้ำใจ แล้วก็สองมันเป็นการปฏิสัมพันธ์นะคะ อันนี้ก็เห็นกันตัวเป็นๆแล้วนะคะ <laughs> นิชาอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยู่จังหวัดศรีสะเกษ อยู่อำเภอวัง ขยายพันธุ์ แต่บ่ฮู้สิขยายพันธุ์แบบใด เพราะว่าตามที่อ่านมาเขาก็บอกว่าขยายเนื้อเยื่อ แต่อาจจะมีวิธีการแบบ แบ่งชำปลูกก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ แต่อู้ น่าปลูกแฮงค่ะ น่าปลูกจริงๆ อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็ที่ศรีสะเกษอ่ะ บ้านพี่นิชานะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ไป แต่พอกลับมาปุ๊บนี่ พอมาโพสต์ได้วันสองวัน เพื่อนๆ เก่าก็จะกลับมาเม้น กลับมาให้กำลังใจอีกเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเป็นใจเพลงใจหยังนะคะ เพราะว่าบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวอิหยังที่มันที่ถูกต้องนะคะ บ่มีผู้ใด คือเขาสมัยก่อนเขาอาจจะมาสอน แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ศึกษา อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ อากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็ที่ศรีสะเกษอ่ะ บ้านพี่นิชานะ ฝนตก ฝนตกนะคะ ชื่อมากว่าอร่อย เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีทุเรียน แต่ว่าก็ปลูกได้เฉพาะที่เห็นสวยๆ แล้วก็ปลูกได้ที่เด่นๆ ก็จะมีที่ขุนหาญคลองค่ะ อยู่ริมคลอง ห่างออกไปประมาณโล 2 โลจากบ้านนิชานะคะ อันนั้นก็เป็นบ้านนานะคะ ของพี่ชายแล้วก็ของคุณยาย ก็เขาถือว่าเป็นกล้วยไม้เกือบสิว่า น่าจะใหญ่ที่สุดในโลก เขาบอกอย่างนี้นะคะ แต่ก็บ่รู้ว่าจริงเท็จขนาดใดนะคะ เพราะว่าไปศึกษามานะคะ แล้วก็ศรีรัตน์ก็อร่อยค่ะ แล้วก็หลายๆ พื้นที่อยู่อร่อย แต่ว่าเขาไม่ได้ปลูกเยอะนะคะ แต่ว่าแถบที่มีดินภูเขาไฟก็จะเป็นนะคะ คุณยายเป็นคนปลูกนะคะ ค่ะ อยู่บ้านคุณยาย คุณยายเป็นคนปลูกนะคะ ก็จะมีสวนเล็กๆ นะคะ สวนค่ะ ก็ปลูกก็ดูแล ไปทานอาหารกับที่บ้านเนาะ ดีจังเลยนะคะ วันนี้ที่บ้านพี่นิชาก็เด็กๆ เขาก็ไปทำงานกันนะคะ <laughs> ไปทำงานได้เรื่อยๆ จอได้เป็นนกแก้วนกขุนทอง แต่ว่าเวลามาไลฟ์สดเราค่อนข้างจะบ่เก่งแล้วก็สู้หน้ากล้องแล้วก็บ่ออกนะ บ่ฮู้ยังไงนะคะ ดอกที่ออกมานี่ พวงใหญ่แฮง เขาคงสมบูรณ์นะคะ เขาคงโตเต็มที่นะคะ ดอกงวงช้างนะคะ ที่นิชาเคยค่ะ น้องเบน <laughs> พี่นิชาอยู่บ้านค่ะ วันนี้วันหยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็การติดขัดใดนะคะ ก็อันนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องเบนนะคะ น้องเบนนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ สำหรับกรณีครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ ครีเอเตอร์มือใหม่ อันนี้ขอย้ำนะคะ ว่าครีเอเตอร์มือใหม่ต่างๆ นะคะ ที่เห็นรุ่น เฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะ เฮ็ดได้ทุกอย่าง วิถีชีวิตครีเอเตอร์ วิถีชีวิตของครีเอเตอร์ของผู้ หมูก็เป็นหมูพี่ชายนะคะ ไม่ใช่หมูนิชา แต่ว่าก็ไปช่วยเขาดูทำคลอด <laughs> เป็นโซนทางขุนหาญ กันทรลักษ์ แล้วก็อีกหลายพื้นที่นะคะ เพราะว่าแถบนั้นก็ปลูกได้ดี อำเภออื่นก็ปลูกได้ แต่อาจจะไปดำนา <laughs> ไม่ได้ไปนา ไม่ได้ไปเลี้ยงหมู หมูก็เป็นหมูของพี่ชายค่ะ อยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ตรงบ้านนาริมคลอง บ้านนาคุณยายริม แต่ว่าเพจนี้ยังไม่ผ่านนะคะ ยังไม่ผ่าน ก็เพิ่งถึงผู้ติดตาม 5,000 คน แต่ชั่วโมงช่วงหนึ่งหยุดกันลงค่ะน้องเบน <laughs> พี่นิชาอยู่บ้านค่ะ วันนี้วันหยุดอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน ฝนตกด้วยนะคะ แล้วก็งานมันก็สิเป็นทางผ่านตอนนั้นนะคะ ที่เรื่องควายดอนนะคะ นิชาก็บ่ค่อยเห็นควายดอนเลย บอกตรงๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วด้วยหน้าที่การงานตัวไปถึงตัวสุดท้ายไปไม่ทันนะคะ ทางนั้นก็ได้ทำคลอดหมู <laughs> เฮ็ดได้ทุกอย่าง ใครผ่านไปผ่านมา ถ้ามีเวลาก็แวบๆมาค่ะ แต่ต้นสูงใหญ่มากๆเลยนะคะ มื้อที่นิชาเอามาให้เบิ่งน่ะนะคะ มื้อที่นิชาเอามาให้เบิ่งน่ะก็คือมันเป็นตอนเย็นนี่ออกนะคะ ไปหลายพื้นที่หลายจังหวัด แต่ทุเรียนของเรานี่ขึ้นชื่อแล้ว ขึ้นชื่อแน่นอนนะคะ ว่าอร่อยแล้วก็ปลูกได้เยอะด้วยนะคะ ก็จะเน้นก็คือที่ขุนหาญกันทรลักษ์นะคะ ของเขาก็อร่อยนะคะ พี่นิชาก็ยังไม่ได้ไปสวนสักครั้งนะคะ ปีนี้ก็พี่ที่เขามีโฆษณาแล้ว แล้วเขาใส่เพลง อย่าไปใส่นำเขานะคะ อย่าไปใส่นำเขา เพราะว่าการใส่นี่ก็คือว่าสิเฮ็ดให้วิดีโอยาวนะคะ มันก็ดิ่ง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 ลงแบบเร็วนะคะ ฉะนั้นก็คือพยายามลงโพสต์นำนะคะ โพสต์ยาว โพสต์ยาวนะคะ โพสต์ยาวไว้นะคะ 3 นาทีไว้ ก็จะเหลือตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปหลักพัน ต้นใหญ่ๆก็อาจจะมีบ้างนะคะ หมื่น แต่ก็ต้องสวยจริงๆ อันนี้นะคะ แต่อันนี้สวยมากเลยค่ะ สวย ก็จะพยายามนะคะ พยายามที่สิมาไลฟ์นะคะ มาพบปะให้ทุกๆคนได้เห็นหน้า ได้ฮู้จักนะคะ <laughs> เขาจะได้รู้ว่า